ผมต้องบอกไปเลยว่ามื้อนี้บรรยากาศดีมากนะครับ วันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างที่จะหนาวนะครับ มื้อนี้ได้มีโอกาสนะครับ ออกมาตกปลาช่อนนะ ริมคลองนะครับ กลางเมืองไถหนานนะครับ ประเทศใต้หวันนะครับ มาเบิ่งกันเลยว่าเช้านี้โจพรานอุดรจะมีผลงานปลาช่อนไหมนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ แบบน้ำกำลังลงนะ น้ำทะเลกำลังลงนะ ช่วงนี้ก็มาเบิ่งกันเลยว่าจะมีปลาช่อนกัดบ่นะ เดี๋ยวผมจะเลาะๆตีน้ำข้างฝั่งไปนะครับ ไป เดี๋ยวลุยกันเลยนะ ไป เดี๋ยวจะไปดูกันเลยว่าจะมีปลาช่อนไหม เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ จะเป็นกบบินพรานอุดรนะครับ ตัวสีเขียว ก็มาเบิ่งกันเลยว่ามันจะเด็ดบ่มื้อนี้นะ เดี๋ยวจะตีน้ำข้างฝั่งไปนะครับ ไป ลงไปเลยเรา ทีนี้อิหยังออกหลุมก็บ่รู้นะ ว่าปลานิลหรือปลาช่อน เฮ้ย ปลาช่อนนะ ปลาช่อนนะ หวด หวด โอ้ย หลุด เฮ้ย โอ้โห บ้าเอ้ย อุตส่าห์สงสัยนิดๆ สงสัยนิดๆ หลุดนะ น่าจะว่าเข้าเต็มปากนะเมื่อกี้ นี่มีเสยปะ มีเสยนะ แม่งติดน้ำทะเลขนาดนี้มันยังมาได้อะ มันยังมาอยู่ได้อะ สงสัยมันจะตกใจไปแล้วนะ บอกว่าคุณได้สิทธิ์นั้นหมดแล้ว สันนินว่า อะไรวะ อะไรวะ โอ้ย พี่ จะฟู่ทำไมเล่า เฮ้ย อะไรวะ โอ้ย มันลอยอยู่นี่ โอ้ย ปลาช่อนนะครับ โห นี่ตัวยังไงอ่ะ โอ้โห เหี้ย ใส่แบบงามๆเลยนะครับ อุ้ย โอ้โห หลุด เห็นไหมครับ หลุดออกจากปากมันเลย มันปลามันอยู่ของเขา <laughs> ดีนะ เอามือกันไว้ได้นะครับ กันเหยื่อ โห บ้าเอ้ย โอ้ งัดมาสกิป ง้างออกเลย ดู ยังไม่ไปนะครับ โอ้โห ปลาตัวแรกแม่งย่างตัวใหญ่แล้วก็หลุดนะ ก็สิลงไปเอาบ่ได้แล้วล่ะ ลงไปเอาไม่ได้แล้ว เอา ไล่มัน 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 ไล่มันให้มันลง เอ๊ะ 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 เฮ้ย มันคือบ่ไปวะ มันอยากเจอเบ็ดพิฆาตเลย ฮะ เดี๋ยว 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 มันไม่ไปเลย ขอล้างเหยื่อ เฮ้ย ไปแล้ว โห รู้แล้ววันนี้แบบมันอยู่แบบข้างฝั่งนะ อยู่หลุมปลานิลนะครับ ที่มันซ่อนอยู่อะ โอ้โห ดีนะเมื่อกี้เนี่ยเอามือแบบสันมือกันเหยื่อไว้นะ ไอเราก็นึกว่ามันอยู่แล้ว งัดแสลงเลย อันตรายมาก ควรจะมีแว่นตาไว้สักอันนะ เผื่อมันพลาดมาติดคุมตาแล้วยาก ผมก็มีคือกันนะแว่นตานะ แต่ว่าทันได้ใส่ <laughs> มันยังแดด ทันได้แดดปานใดนะ ปลาผักบุ้งมันดีกว่าวะ เอ้ย กัดแล้ว หวด หวด สงสัยแล้วหวด มา ขึ้นมา นี่ มันขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวไซส์ก็ประมาณสิบ่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวแบบล้างกัน ตัวแรกของเราเลยนะเนี่ย เฮ้ย มาแล้ว อุ้ย หลุดพอดี หลุดพอดีนะครับ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น นี่นะครับ ก็ไซส์ก็บ่ใหญ่มากนะครับ แบบส่ำแขนนะ โอเคครับ รุ่นนี้ก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเรื่อยๆ เมื่อกี้นี่นะ มีผลงานแล้วนะครับ แต้มแรกของเราในเช้านี้นะ แบบตัวใหญ่ๆนะบ่ได้นะ คือว่าแบบมันกัดแบบกัดเบาๆ แล้วก็กัดพอมิมๆปากนะครับ ก็มีผลงานครับหนึ่งแต้มนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามีผลงานแต้มที่สองไหมนะครับ นี่ ไม้นี่ ผมคิดว่ามันต้องมีปลาช่อนใหญ่แน่นอน ไปเบิ่งกันเลยว่าจะมีบ่ ไป เดี๋ยวลุยเลย โห หลังจากที่เฮาตีมาแบบได้สักประมาณ 30 นาทีนะ ผมคิดว่าปลาช่อนแถวนี้มันจะน้อยมาก เดี๋ยวเฮายับขึ้นไปเทิงๆอีกนะครับ เพื่อจะมีตัวปลาช่อน ตรงนี้เรามีหนึ่งแต้มนะครับ ผลงานเล็กๆนะครับ แล้วก็หลุด มีแฮงนี่ มีแต่แบบเป่งๆแบบใหญ่ๆเลยนะ มันหลุดนะ เสียดายมาก มื้อหน้าค่อยมาใหม่ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาไปแบบหมายเด็ดของเฮาก่อนนะครับ ไป เดี๋ยวเราย้ายหมาย ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเดินมาเจอปลาช่อนตัวหนึ่งนี่นี่นะ กำลังจะกัด ต้องดูมันจะกัดบ่ มันหายไปไหนแล้ว มันกัดแล้ว โอ๊ย สงสัย โอ้โห เฮ้ย หลุดนะ หลุดนะ บ้าเอ้ย เมื่อกี้นี่หลุดนะ สงสัยมันจะหลายตัวนะ เดี๋ยวลองดู ลองดู ลองดูไม่เสียหาย บึ้ม หวด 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 ตีลังกา ตีลังกากลับหลัง มา เจอกูแล้ว กูแดกมึงแล้ว อื้อหือ ได้แบบใส่น้อยๆเลยนะ ที่มันติดเบ็ดขึ้นมานี่แบบ ขอใหญ่ๆกว่านี้บ่ได้บ่วะ เนี่ย ใส่แบบปอกมากนะครับ <laughs> เต็มปากเลยนะ เมื่อกี้นี้ส่งสายให้เลยนะ บอกว่าตัวใหญ่เสือกบ่ส่ง ตัวน้อยเสือกส่งดี ถือว่าโอเคนะครับ แต้มที่2ของเราแล้วนะครับ วันนี้เราจะเก็บแต้มไป ทั้งวันนะครับ วันนี้บ่ถึงวันหรอก เอาแบบหอมปากหอมคอก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวแดดมันร้อนมากมันแบบ ผมจะ ขี้เกียจนะ นี่ <laughs> ไอ้ใส่เดียวกันมาวะ บ้าไอ้รุ่นเดียวกันนี่วะ โอ้ ไอ้ห่า ลูกแม่เดียวกันมั้เนี่ย ลงไป ไปครับผมเรามาดูหมายนี้กันนะครับ หมายซอกมุม หมายที่แสนวุ่นวายนะครับหมายไฟแดง อุ้ยปลานิลปลาช่อนเพียบเลยวะ เงียบไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราย้ายที่นะครับ นี่คือรถแรงของเรานะครับ นี่ครับเพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้านกำลังตกนะครับ เมื่อกี้นี่การวัดโดนนะสงสัย ไปเดี๋ยวเราไปแจมด้วย สายลุยนะแต่ว่าผมลุยไม่ได้นะเพราะว่า เดี๋ยวเปื้อน แล้วเราก็จะแจมด้วยเหมือนกันแหละ อู้ เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ตอนแรกผมว่าจะมาหมายนั่นแหละก็จะออกมาก่อนนะ หมายนั่นจะประมาณตัวแบบ ใส่2 โลนะ ไงนี่ดำเลยเห็นบ่
Kéo lên này. Bột đéo đây. Cứ vứt ở trên đấy xong em kéo lên đi. Cứ vứt đồ trên đấy.
นี่ละนัดนี้ละมึงเจอกูแค่ โอ้โดนนะ ไม่กัดไม่กัด ไม่กัดบ่โดนนี่เนี่ย ว่าที่แบบป่นเขานะแต่ว่า งัดให้ลอยงัดให้ลอย เสร็จกูแล้วดอกนี้ เต็มใบหน้าเลยว่ะ ตายเลย มา นี่ ถือว่าโอเคนะครับแต้มนี่ เฮ้ย เปิดรุดพอดี นี่นะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เปิดเราขี่ไม่อยู่แล้วนะ โอ้ ไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้น่าจะมันดัดโลนะ เต็มปากเลยกบยางพรานอุดรนะครับ ไปเดี๋ยวเราปลดปลาแล้วก็ไปป่นต่อ ศึกชิงนางวันนี้ศึกชิงนาง โอ้ เต็มใบหน้าเลยเมื่อกี้ มาเดี๋ยวลุยกันต่อนะ <laughs> ใหญ่นะใหญ่ สงสัยให้เต็มที่เลยเมื่อกี้ แม่งบู ขี้ตมมากนะ ไปขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา เอ้ย ดำเมี่ยม แม่งโทษทีส่งนานไปหน่อย แม่งนี่จำรีบเลยดู โอ้ เฮ้ยจะเอาได้ป่ะเนี่ย ไซส์งามนะครับ ตัวที่สอง ไซส์ขา ใหญ่โอเคเมื่อกี้เนี่ยเขาปนในซองตัวนะ ตัวใหญ่มากนะ พากันปล่อยนะนี่ โอเคนะเดี๋ยวเขาปลดปลาแล้วก็ใส่ถุง เนี่ยดู ไอ้ปลดออกได้ดูด้วยบ้าเอ้ยมันน่าสงสัยมันลึกขนาดนี้เลย ตายสิ ไปครับผมเดี๋ยวเราลุยกันต่อนะครับ ปฏิบัติการปนปลา โอ้ โหแล้ว เพื่อนบ้านเอาแล้วนะครับ ตัวใหญ่มาก กำลังงัดกำลังงัดนะครับ ซุ่มมาได้เลยแต่ว่างานอย่างเดียวดู ตัวมัน2 โล 3 โลได้เนี่ยมองไม้นี่ดูโอ้โหใช้คันไหลวะเนี่ย ใหญ่จัด ฮะ 你去了吗？
这个有这个吗？
这个吗？
对，
没有啊。
我
掉吗？
准备坏了，
<laughs>
很多垃圾，你看呢，就这样。
这个คันๆนะ คือแบบเขาตีมาแบบได้แบบสักระยะหนึ่งแล้วนะ คือว่าเขาปนปลาเขาได้สองตัวแล้วเพื่อนบ้านงัดเอางัดเอาเลยเพราะว่า เขาเจ้าย่างลงไปแบบป่าผักบุ้งนั้นจะมีขี้ตมลึกมากนะครับถึงผมบ่ สันทัดในการลงขี้ตมนะผมก็เลยแบบบ่ลุยปานใดนะครับ นี่ดูเพื่อนบ้านกำลังเอา รู้จักกันครับผมเป็นคนรู้จักกันนะ ปกติได้เจอกันก็ทักทายกันประจำนะครับเพราะว่า เวลาเพิ่นบ่มีหมายผมก็ แชร์พิกัดหม้องนั้นหม้องนี้เขาเจ้าทักมาถามเรื่อยนะ คนรู้จักกันนะครับไปได้เฮาย้ายหมายนะ หมายนี้สงสัยสิ บ่มีปลาละมีอยู่แต่ว่าบ่อยากเอาซื่อดอกไปย้ายหมายนะหลังจากที่ ผมได้ไปปล้นปลาช่อนเพื่อนบ้านแล้วครับเวียดนามมานะครับพึ่งมาผมก็ได้มาเจอนี่ครับ เป็น บ่อชะโดนะครับก็มาเบิ่งกันเลยว่า เช้านี้หลังจากที่เราไปปล้นปลาช่อนมาแล้วเราจะมีผลงานชะโดไหมเดี๋ยวผมจะเอาเหยื่อเป็นฮวกพรานอุดรลงนะมาเบิ่งกันเลยว่าจะมีบ่ผมจะตีแบบค้างฟังแบบนี้นะ มาเบิ่งกันเลยว่า วันนี้เราจะได้ชะโดไหมนะครับมา เหยื่อที่เราใช้วันนี้นะครับจะเป็นฮวกพรานอุดรนะครับเป็นแบรนด์ของผมเองนะครับอาจจะเกียกขี้ดินเนี่ยเพราะว่าผมว่างลงเมื่อกี้นี่นะ ก็มาดูกันเลยว่าจะมีผลงานไหมนะครับ นี่ดวงเบ็ดที่ใหญ่ที่สุดในโลก เกาะเข้าไป นี่ครับวิธีเกาะมันก็ประมาณนี้นี่มันจะทั้งเตะท้องมันจะมีแบบแหกเข้าไปนะ เราก็เกาะให้มันทะลุเข้าไปเลยครับนี่ก็สวดส่งก็จะประมาณนี้นะ มา เดี๋ยวมึงเจอกูแน่วันนี้ มาดูกันเลยว่าเราจะมีผลงานชะโดไหมนะครับ เมื่อกี้นี่ก็ได้ขึ้นมานะครับว่าได้ถ่ายคลิปไว้ก็เลยแบบเอ้ยเอาใหม่ดีกว่า เรามันต้องถ่ายคลิปสิ เดี๋ยวคนดูเขาจะไม่เชื่อกันนะครับว่าผมตกเองพูดเลย มา ให้มันหมุนปลานี่มานะครับ แอคชั่นเตะน้ำดังมากนะครับดู นี่ก็เรือดำน้ำนะครับ นี่มันเรือยอชต์ จั่วมาน้องขางฟังแบบนี้นะ เพื่อมีชะโดอเมซอนออกมาเขมือบ ย้ำเข้าไป ย้ำเข้าไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะออกมาเขมือบ เราไม่ได้มาประมาณหลายเดือน ได้ข่าวว่ามันกัดนะ แต่ว่าผมก็บ่ได้มานะ เออ อย่าติด อย่าติด ของเขาน่ะกัด แต่ว่าของเจ้าของเนี่ยเงียบ <laughs> เงียบสงัดนะครับ เราจะสู้ต่อไป กำลังใจเราคือเหล้าขาว กลับบ้านไปเราจะไปสวดมนต์เพื่อเหล้าขาวกัน จากที่เฮาได้ตกปลามาสักระยะหนึ่งแล้วนะ บ่อชะโดนี่ ได้ปลาชะโดหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ปลาช่อนอีกหนึ่งตัวนะ นี่สองตัวนี้นะ อันนี้ปลาช่อนนะครับ ที่ได้ในบ่อนี่นะ อันนั้นชะโดนะครับ ชะโดป๊อกนะ กะสรุปผลงานกันเลยนะครับ มื้อนี้กะมีผลงานนะครับ กะสาย มันสายแล้วมันฮ้อนนะครับ ผมกะสิกลับบ้านแล้วนะ เดี๋ยวผมจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากผลงานของผมด้วยนะครับ ในช่องโจพรานอุดร วันนี้เรามีผลงานที่จักแต้มวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแต้มนะครับ กับชะโดหนึ่งตัวนะครับ หลังจากที่เฮาไปปล้นปลาช่อนเขามา <laughs> ปลาช่อนเพื่อนบ้านนะ ปลาช่อนอะไร เวียดนามนะ ซึ่งหม่องหั้นจะเยอะมากนะครับ ปลาช่อนนะ ซึ่งเขาไปก่อน เฮาก็เลยไปปล้นเขา ปรากฏว่าเฮาได้อยู่ประมาณสี่ตัวนะ กะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้โจพรานอุดรนะ เดี๋ยวมื้อนี้โจพรานอุดรจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม นี่ ใส่แบบ ตัวนี้จะใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากนะ ใส่แบบเข้าขาเลยนะครับ โอ้โห มันไปแล้ว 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 ไป กลับบ้านกันนะครับ